จะอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเออใช่ปัญหาอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องทำดินให้ดีก่อนนะคะ
ก็ได้ វាមិននៅ វាមិនទៅ
เพียไอเพียดำอ่ะ
ตอนนี้รบกวนช่วยเอาเกลือนะคะ ใส่มาเลยค่ะ
អាមក លេងវាមិននៅ
สูตรง่ายๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะสังเกตดู เห็นไหมคะมันจะฟูแล้ว
อ่าอ่าให้ดูหน่อยเออเออให้ชาวบ้านดูหน่อย
อ่ะสังเกตอ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมเอาไปให้ดู
ค่ะค่ะสังเกตดูนะคะ คนให้มันฟูแล้วมันจะหนืดนะคะ ถ้ากวนไม่ฟูมันจะมันจะไม่ค่อยหนืด
ลงทุนไม่เกินห้าสิบบาท
นะคะพอมันพอมันฟูแล้วนะคะ พอมันฟูสวยอย่างนี้แล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ สูตรของหนูง่ายๆนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องแช่ด้วยนะคะ ใส่ไปเลยทีนี้ระหว่างนี้มันก็จะเป็นก้อนนะคะ เป็นก้อนก็ไม่ต้องตกใจค่ะ นะคะไม่ต้องตกใจ
ผมผมอยากทราบคุณสมบัติของเกลือในการทำไอ้น้ำยาล้างจานว่ามีคุณสมบัติช่วย
ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียค่ะ แล้วก็เกลือนี่นะคะเขาเป็นเป็นกรดนะคะ มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ เขาต้านเชื้อแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นน้ำยาล้างจานเราก็จะไม่บูดง่ายค่ะ เราไม่ได้ใช้สารกันบูดนะคะ เราไม่ใส่น้ำหอม เพราะว่าส่วนของพวกนั้นมันเป็นความฟุ่มเฟือย มันเป็นการติดที่ทำร้ายสุขภาพ เสียเงินแล้วไม่พอยังทำร้ายสุขภาพอีก เนี่ยพอมันมันเข้ากันอย่างนี้แล้วนะคะ
แต่มันหอมนะ
ใส่น้ำหมักลงไปเลยค่ะ
มันหอมได้กี่ไหม อ๋อ มาดามฟิน มันมันออกแล้วมั้ง
ใส่น้ำด่างลงไปเลยค่ะ
ใช่ไหมอ๋อมันมันมันได้ทั้งวันพวกมาดามฟินเนาะ ขโมยฉีดพี่สาวมันซื้อมามัน